ทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะนักเรียนที่อยู่ต้นทางแล้วก็ปลายทางทุกโรงเรียนนะคะวันนี้ก็พบกับคุณครูวิภานะคะในชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะคะวันนี้ก็เป็นวัน วันศุกร์ใช่ไหมคะอ่าวันศุกร์ชั่วโมง ชั่วโมงที่ ชั่วโมงที่ หนึ่งใช่ไหมคะชั่วโมงที่หนึ่งนะคะค่ะนักเรียนคะ เอ่อถ้าเราพูดถึงเรื่อง อาหารแล้วเนี่ย เด็กๆก็ทราบว่าอาหารนั้นมีประโยชน์ต่อร่างกายทุกๆคนนะคะเด็กๆอยากจะมีสุขภาพแข็งแรงเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ เด็กๆต้องรับประทานอาหารให้ครบกี่หมู่
ห้า
ห้าหมู่ซึ่งเราเรียกว่าอาหาร อาหารอะไรคะ อาหารอะไรคะอ่ะขอดูที่สไลด์เพราะเราเคยเรียนเรียนไปแล้วใช่ไหมคะเราเรียกว่าอาหารหลัก ห้า กี่หมู่คะ
ห้า
ห้าหมู่นะคะในหนึ่งมื้อ พวกเราต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้ง ห้าหมู่ ถ้าขาดเพียงหมู่ใดหมู่หนึ่งไปแสดงว่านักเรียนได้สารอาหารครบถ้วนไหม
ไม่ครบ
ไม่ครบถ้วนนะคะดังนั้นในมื้อหนึ่งหนึ่งนักเรียนต้องรับประทานอาหารให้ครบทั้งห้าหมู่นะคะซึ่งในห้าหมู่นั้นมีอะไรบ้าง ปุญญรินปุญญริน ค่ะเอามาที่กล้องอันนี้เลย นะคะอาหารห้าหมู่ในห้าหมู่มีอะไรบ้างคะ
โปรตีนคาร์โบไฮ
โปรตีนสารอาหารประเภทโปรตีน สอง
คาร์โบไฮเดรต
คาร์โบไฮเดรตเอ๊ะโปรตีนจะยกตัวอย่างได้ไหมคะมีอะไรบ้างโปรตีน อาหารไหนอาหารชนิดใดบ้างที่มีสารอาหารประเภทโปรตีน หนึ่ง
ถั่ว
ถั่ว
เนื้อ
เนื้อเนื้ออะไรคะ
เนื้อหมู
เนื้อหมู
นม
นมเนื้อหมูก็คือเนื้อสัตว์นั่นเองเนื้อสัตว์ไม่จำเป็นต้องเหมือนเนื้อหมูอย่างเดียวใช่ไหมครับอ่ามีเนื้ออะไรอีก
เนื้อไก่
เนื้อไก่
เนื้อวัว
เนื้อ เนื้อวัว ยังไม่หมด ที่เราทานทุกวันทุกวันน่ะมีอะไรบ้างนอกจากหมูไก่วัวแล้ว
เป็ด
เป็ด ยังไม่หมดปลา อะไรอีก
ไข่
ไข่อะอะไรอีก
นม
กุ้ง หมึกอ่าเพื่อนบอกเพื่อนบอกปุญจรินนึกไม่ออกนะคะทั้งหมดนี้เป็นอาหาร ที่มีสารอาหารประเภทโปรตีนก็คือ นะคะมีทั้งเนื้อสัตว์ต่างๆมีทั้งไข่และนมถั่วด้วยด้วยคะถั่วด้วยก็มีสารอาหารประเภทโปรตีนอ่ะคนต่อไปค่ะ สารอาหาร ประเภทคาร์โบไฮเดรต จะให้พลังงานกับร่างกายโปรตีนที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนะคะถ้าเป็นสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเนี่ย นะคะ มีอะไรบ้างยกตัวอย่างชื่ออาหาร คะ ผัก อ่า ผัก อ่าอะไรคะ สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต
ข้าว
ยกตัวอย่างอาหารที่มีสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตก็คือพวกข้าวพวก แป้งอะไรอีกคะ เผือก มัน คะ อ่าพวกข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลพวกนี้จะมีสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตอ่ะหมู่ต่อไปค่ะหมู่ที่สาม หมู่ที่สามคือคือก็คือ อะไรคะ อะไรคะ
เกลือแร่ เกลือแร่
เกลือแร่อยู่ในไหนอยู่ในไหนคะ อยู่ในสารอาหารประเภทไหนคะ อยู่ใน
ผัก
ผักกับผลไม้มีทั้งในผักและผลไม้นะคะเกลือแร่นี่นะคะ หมู่ที่สี่หมู่ที่สี่ต่อเลยหมู่ที่สี่ เรานั่นแหละเอาเรานั่นแหละคนเดียวเลย หมู่ที่สี่คือ พวกวิตามินวิตามินนี่จะอยู่ในทั้งผักทั้งผลไม้ด้วยสุดท้ายหมู่ที่ห้าคือ
ไขมัน
พวกไขมันไขมันจะมีทั้งไขมันจาก
น้ำมัน
อ่าไขมันจากสัตว์และไขมันจากพืชทีนี้เวลาเรารับประทานอาหารเนี่ย
พืช
ยังมีตัวสำคัญ นะคะอีกสำคัญอีกตัวหนึ่ง นะคะถือว่าขาดไปได้คืออะไรคะสุดท้ายเราต้องดื่มทุกวัน อะไรคะ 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 น้ำนะคะและต้องเป็นน้ำสะอาดด้วยนะคะอย่างน้อยเราต้องดื่มน้ำอย่างน้อยวันละกี่แก้ว
แปด
เจ็ดถึงแปด แก้วดังนั้นพวกเราจะต้องรับประทานอาหารให้ครบห้ามื้อในแต่ละมื้อนะคะร่างกายจะได้แข็งแรงสมบูรณ์แล้วก็ไม่เป็นโรคมีภูมิคุ้มกันมีภูมิต้านทานโรคนะคะ เมื่อเรารับประทานอาหารเข้าไปสู่ในร่างกาย นะคะ การที่เรารับประทานอาหารเข้าไปในร่างกายเนี่ย เราจะเห็นว่าอาหารแต่ละอย่างจะมีขนาด ขนาดไม่เท่ากัน บางอย่างก็ขนาดใหญ่ขนาดเล็ก นะคะบางอย่างก็มีความอ่อนมีความนุ่มต่างกัน นะคะ เอ่อ อวัยวะของร่างกายเนี่ย จะทำให้อาหารมีขนาดเล็กลงเล็กลงจนสามารถนำไปเลี้ยงส่วนต่างของร่างกายได้ นักเรียนคิดว่ามีอวัยวะใดบ้างที่ทำให้อาหารมีขนาดเล็กลง